เหมือนอีกหนึ่งคนครับ กาลเวลาก็ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะฮะ จะพูดถึงพี่อู๋นวพลกันบ้างดีกว่า ฟิตหุ่นอยู่นะ เปิดใจนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่วัยเลขสี่นะ แต่ว่าดูแลตัวเองดีมากเลย แล้วก็พูดถึงการอยากใช้ชีวิตอยู่กับภรรยา แล้วก็ลูกชายน้องเจ้าคุณไปนานๆ ไลฟ์สไตล์ก็เลยน่ารักของน้องอะนะ
งานนี้บอกจากใจเลยว่าน้องมีมีมีแววนะมีแววเป็นซุปตานะเพราะว่าชอบมากไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังหรือแบมแบมเนี่ยค่ะงานนี้คุณพ่อ support หรือว่าอย่างเราไม่ทราบแต่อัปเดตตอนนี้หน่อยเพราะว่ากลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้ว
จริง
ถามเลยเชิญค่ะ
ด้วยอายุแหละครับ เราควรที่จะใส่ใจเรื่องสุขภาพเรื่องรูปร่าง และช่วงนี้เขาฮิตกันแบบเรื่องอะไรนะ longevity อยากจะอยู่นานๆกับลูกอยากอยู่กับลูกนานๆด้วยครับเพราะตอนนี้ผม
หลัง เออ
สี่สิบ หน่อยๆแล้ว ลูกผมจะหกขวบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองเป้าหมายผมไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
อืม น้องเจ้าคุณอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับขอให้ได้ครึ่งทางของคำว่าร่างทองก็พอแล้ว
อืม
สักครั้งในชีวิตอะขอให้มันมีความชัดขึ้นมาตรงท้องเราอย่างเงี้ยครับอืม
เออ น้องเจ้าคุณเขาได้เลือดศิลปินจากคุณพ่อจริงๆนะครับ
โหทั้งตอนนี้เขาทั้งทั้งร้องทั้งเต้นชอบพี่แจ็คสัน
เละเออ ที่จะสันวา
ชอบพี่แบมแบมอะไรเงี้ยถ้าเราไหวในเรื่องกิจกรรมไม่ไม่ว่าจะเรียนพิเศษหรืออะไรถ้าก็ลองดูก่อนให้เขาลองหลายๆอย่างเพราะว่าตอนนี้ลูกผมอะยอมรับว่าเขาก็เต้นเก่ง
แบมแบม อืม ทำงาน อืม
ร้องได้แต่ว่าเพียงแต่ยังขาดความมั่นใจนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อยากจะมาออกรายการบ่อยๆเขาจะได้เห็นเราออกทีวีเขาจะได้แบบมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าพี่อู๋ก็ผลักดันเต็มที่กับคุณภรรยาเหมือนกัน
ชอบอะไรผมก็เต็มที่ครับถ้าเราไหวผมเต็มที่อยู่แล้ว
เห็นสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์แล้วพี่ก็จ้องหน้าอูนะอันนี้ฝากถึงคุณอูถ้าดูอยู่นะ กาลเวลาทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆเพราะว่าย้อนกลับไปตอนเข้าสู่วงการแรกๆพี่ก็เห็นหน้าน้องอูเป็นแบบนี้พี่อาม
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย
เออ
หล่อเข้มดูแลตัวเองดี โอเคฮะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าลูกเขามีไอดอลเป็นเป็นดาราเป็นซุปตานะ
เจ็บเป็นแบมแบมแบม
งั้นเดี๋ยวผมมีเป็นไอดอลเป็นพี่อู๋บ้างดีกว่างั้นจะได้ดูดีนะ
เออเออนี่อันนี้ ดูดีมากเลยครับอืม
โอ้ครับ